ซุ้มเนี่ยเป็นลักษณะเส้นเล็กนะครับอันนี้ แสดงเห็นว่าพระเนี่ย มีการสร้างหลังปีสองสี่หนึ่งสองนะครับ เป็นพุทธศิลป์แบบรัตนโกสินทร์แล้วนะครับส่วน ลักษณะองค์พระเราเห็นได้ว่าไม่มีชายจีวรนะบริเวณนี้นะครับไม่เจอชายจีวรนะครับ แล้วก็ก็เจดีย์นะครับก็คือ ตัดมุมเนี่ยนะครับไปจนถึงพระเกศอย่างนี้นะครับ ไล่จากไล่จากมุมองศาของฐานเขียงนะครับที่เฉียงนะครับ จะขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับเราจะชมนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นของ FC ท่านหนึ่งนะครับไม่ประสงค์ออกหน้านะครับแต่ว่า มอบพระนะครับมาให้เป็นวิทยาทานนะครับต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยไม่ทราบนะบางทีเห็นพระที่องค์เล็ก ก็บอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็กเล่นพิมพ์เล็กเนี่ยนะครับหรือหนังสือเก่าๆก็จะมีเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นพระสมเด็จที่ขนาดเล็กแต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นลักษณะของพระพิมพ์เจดีย์นะครับโดยที่พิมพ์เจดีย์วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะพิมพ์เจดีย์เนี่ยที่ พระเกศนะครับเอียงไปทางขวามือเรานะครับหรือซ้ายองค์พระนะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นพิมพ์เจดีย์โยนะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ปกตินะครับซึ่ง เนื้อหาขององค์พระนะครับเป็นลักษณะของผิวเนี่ยที่เป็นผิว ผงเกสรนะครับแล้วก็เวลาดูกล้องเนี่ยจะมีลักษณะความหนึกนุ่มนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ก็บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับพิมพ์เจดีย์ที่มีลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราได้ไปชมกันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับหลายท่านที่ดูนะก็สามารถที่จดจำได้นะครับแล้วก็เผื่อมีอยู่ที่บ้านนะครับหรือเคยพบปะเคยเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดใจเอ๊ะผิดพิมพ์หรือเปล่าเอากลับมาดูก่อนนะครับว่าลักษณะนี้เรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับแล้วก็ พิมพ์เจดีย์เองนะครับลักษณะองค์พระเนี่ยในหนังสือหลวงปู่คำเนี่ย เขาถือว่าเป็นพิมพ์ที่เป็นพระประธานวัดระฆังนะครับต้องบอกคำนี้นะครับหรือเรียกว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับมีบันทึกเอาไว้อยู่นะครับคือจำลองแบบเนี่ยของพระพิมพ์เจดีย์เนี่ยมาจากพระประธานวัดระฆังส่วนพระพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์พระประธานที่เราเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะจำลองจากพุทธศิลป์พระพุทธรูปหลักๆนะครับที่เป็นพุทธรูปเชียงแสนอู่ทองนะครับแล้วก็สุโขทัยนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะของพระประธานวัดระฆังเลยนะครับแต่ว่าเพื่อให้เข้าใจกันง่ายก็ขอเรียกว่าเป็นพิมพ์เจดีย์แล้วกันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปไปชมพระกันครับ นะครับเวลาเราดูองค์พระนะครับ เราก็เห็นได้ว่าข้อสังเกตนะครับลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยเป็นลักษณะเส้นเล็กนะครับอันนี้ แสดงเห็นว่าพระเนี่ย มีการสร้างหลังปีสองสี่หนึ่งสองนะครับเพราะว่าการแกะซุ้มเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ฝีมือการแกะแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็พระเกศนะครับ มีลักษณะนะครับเอียงไปทางขวานะครับแล้วก็เรียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่า เป็นพุทธศิลป์แบบรัตนโกสินทร์แล้วนะครับส่วน ลักษณะองค์พระเราเห็นได้ว่าไม่มีชายจีวรนะบริเวณนี้นะครับไม่เจอชายจีวรนะครับ แล้วก็ ฐานนะครับ จะมีลักษณะนะครับ เขาเรียกว่าฐานเขียงเนี่ยจะมีมุมเอียงและทะแยงทั้งสองด้านนะครับ การที่เราเรียกว่าพระเนี่ยเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเพราะว่า ลักษณะองค์พระนะครับ จะเหมือนกับเจดีย์นะครับก็คือตัดมุมเนี่ยนะครับไปจนถึงพระเกศอย่างนี้นะครับ ไล่จากไล่จากมุมองศาของฐานเขียงนะครับที่เฉียงนะครับ จะขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นเจดีย์นะครับ โดยที่ลักษณะก็คือว่า ตรงแขนองค์พระนะครับก็จะเหมือนทรงระฆังคว่ำอย่างนี้นะครับ เขาเรียกพิมพ์เจดีย์กันนะครับเนี่ยเป็นระฆังระฆังคว่ำนะครับแล้วก็ตัด ตรงไปถึงพระเกศนะครับเป็นลักษณะของพระเจดีย์ โดยที่ฐานนะครับนี่นะครับฐานเขียงเนี่ยนะครับจะมีมุมนะครับ ที่เป็นมุมเอียงทะแยงทั้งสองด้านนะครับเห็นนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับ และ เวลาเราทาบครับมุมเนี่ยจะทำมุมพอดีกันหมดนะอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ถึงหัวไหล่นะครับ เป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับอย่างนี้นะครับ นี่คือลักษณะของพิมพ์เจดีย์นะครับ โดยที่องค์นี้นะครับลักษณะพิมพ์เจดีย์เนี่ยนะครับ มีเรื่องพระเกศที่เรียวนะครับแล้วก็ เอียงไปด้านขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับ ส่วนผิวนะครับมีลักษณะเป็นลักษณะผิวผงเกสรนะครับผิวผงเกสร แล้วก็ มีความสวยงามด้านหลังนะครับ มีลักษณะเนื้อที่มีความหนึกอยู่นะครับ เกือบจะเป็นหลังกระดานมีลายอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ มีลักษณะผิวสังขยาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ลองทดสอบ อ่าความสูงเฉพาะดูนะครับค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับ นี้นะครับเรามาดูนะครับนะครับเมื่อกี้องค์ที่เราดูเนี่ยเป็นพิมพ์เจดีย์องค์นี้นะครับ นะครับส่วนองค์นี้นี่เป็นลักษณะทรงชะลูดนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเป็นลักษณะของต้นแบบพิมพ์เจดีย์เลยนะครับองค์นี้นะครับ นะครับแล้วก็องค์ด้านขวานะครับ เป็นลักษณะนะครับเป็นแบบเดียวกันนะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ ผงมวลสารนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือพระเกศเนี่ยตรงนะครับแต่ว่ายังคงคุณสมบัติของพิมพ์เจดีย์อยู่นะครับก็คือ นะครับ นะครับลักษณะของฐานนะครับฐานเขียงเนี่ย ที่จะเฉียงทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ มุมเนี่ยตัดรับกันนะครับ นะครับกับ วงแขนขององค์พระถึงหัวไหล่นะครับนี่นะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเขาเรียกเนี่ยถึงเรียกว่าทรงเจดีย์นะครับ โดยที่ทั้งสามองค์นี้นะครับ พระเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเล็กกว่าพระพิมพ์ใหญ่นะครับนะครับพิมพ์ใหญ่ ที่ไปดูนะครับ สัดส่วนจะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็บอกว่าเล่นพระสมเด็จนะพิมพ์กลางพิมพ์เล็กเนี่ยแต่จริงๆก็คือเป็นพระพิมพ์เจดีย์นะครับไหนๆ มาทั้งสามองค์แล้วนะครับเราดูองค์นี้นะครับ องค์นี้เนื้อนะครับเป็นลักษณะเนื้อขาวปูนเปลือกหอยนะครับน่าจะสร้างในยุคแรกๆด้วยนะครับ แล้วก็ลักษณะนี้มีลักษณะการแตกนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเนี่ย ก็จะลักษณะเดียวเลยครับรอยอ่าพระที่นะครับมีรอยแยกรอยแตกนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ องค์นี้เนี่ยน่าจะมีการผสมน้ำมันตังอิ๋วบ้างแล้วนะครับแต่ว่า น่าอยู่ในช่วงแรกๆนะเพราะเนื้อเนี่ยก็จะมีความหยาบความแห้งอยู่นะครับไม่ได้มันนะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ยเชื่อได้ว่าลักษณะเดียวกันคือซุ้มเรียวเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็ พระในมวลสารมีความหนึกนุ่มแล้วนะครับ ลักษณะก็ อยู่ในช่วงนะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเป็นต้นไปแล้วนะครับสององค์ด้านข้างนะครับ แต่ว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราทดสอบคุณสมบัติ แม่เหล็กเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ
ลองทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับดูที่องค์แรกนะครับ นี่ สี่พันห้าร้อย เกานะครับ เบาๆมากนะครับล้มแบบเบาๆมากนะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กทั่วไปก็อาจจะไม่ล้มนะครับ อองค์นี้นะครับองค์เนื้อขาวปูนแกร่งนะครับ ก็ล้มตามมาอ่อนๆนะครับ อีกองค์หนึ่งครับองค์ที่เป็นพิมพ์เจดีย์เกตตรงนะครับ ก็ได้นะครับทั้งสามองค์ คราวนี้มาดูที่เนื้อครับเราจะเห็นได้ว่าลักษณะเนื้อองค์พระนะครับมีผงวิเศษนะครับอยู่เต็มองค์เลยนะครับเยอะมากเลยนะครับนี่คือผงวิเศษนะครับ บางผงก็มีลักษณะเป็นก้อนเหมือนถูกตำและใส่นะครับถ้าลักษณะนี้เนี่ยพระในช่วงปี สองสี่หนึ่งสามถึงสองสี่หนึ่งห้า จะมีลักษณะนี้นะครับ ในหนังสือนะครับ พระครูกัลยานุกูลเองเนี่ยก็มีพูดถึงนะครับว่า ในท้ายๆแล้วเนี่ยนะครับผงวิเศษมีการตำนะครับ ให้แตกแบบหยาบแล้วก็ใช้ใส่โรยไว้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับไม่ได้เอามาตำร่วมกับเนื้อนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยเราก็เจออยู่เยอะนะครับ องค์พระนะครับมีลักษณะเนื้อ นุ่มนะครับแล้วก็ มีลักษณะของสีที่เป็นผิวของผงเกสรนะครับ กลุ่มน้ำว่านต่างๆเนี่ยขับออกมาอยู่ที่ผิวนะครับ ลักษณะนะครับเวลาเราดูเนี่ยก็สวยงามนะครับ องค์พระเนี่ยดูเหมือนจะออกสีน้ำตาลแต่เห็นนะครับเนื้อในก็อาจจะขาวและเนื้อนะครับเวลาส่องดูเนี่ยเราเจอ นี้นะครับเป็นผงตะไบทองเห็นเป็นเม็ดทองเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นะมีพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ผงวิเศษนะครับกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ เป็นลักษณะผงวิเศษที่เป็นช็อกเขียนนะครับนะครับ อันนี้ก็มีพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ถ้าเนื้อเนี่ยถ้าถามเนี่ยมวลสารนะครับถือว่าเยอะนะครับ มีมวลสารที่เยอะ ธรรมชาติที่ผิวนะครับอันนี้เราพบ เส้นเกศานะครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นของท่านใดนะครับ ลักษณะก็จะแห้งและเล็กนะครับเล็กลงเพราะว่าอยู่มานานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผงตะไบทองนะครับซูมให้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ผงวิเศษเป็นก้อนนะครับอยู่เยอะมากนะครับ คือเป็นก้อนช็อกเลยนะครับ ที่ใช้เขียนนะครับแล้วก็ตำออกมานะครับ เพียงแต่ว่านี้เราเห็นชัดเพราะว่าเราใช้กล้องกำลังสูงนะครับ ถ้าเป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็จะไม่ได้ชัดขนาดนี้แต่เราก็ดูรู้ครับนี่ก็เป็นเส้นเกศานะครับ ส่วนผิวพระนะครับเวลาซูมสูงๆเนี่ยเราก็จะพบ กลุ่มที่เป็นลักษณะผลึกฟิล์มอยู่นะครับมีอยู่ องค์พระก็ มีลักษณะที่เห็นชายจีวรอ่ะเห็นจีวรสังฆติชัดเจนนะครับไม่มีชายจีวรนะครับองค์นี้เป็น นะครับกลุ่มพิมพ์เจดีย์นะครับ เห็นสังฆตินะครับไม่ได้เห็นชายจีวร นี่นะครับ มีมวลสารซุ้มก็มีการหดยุบ นะครับเนื้อเนี่ยมีแยกก็คือเนื้อมันหดมันมีส่วนที่ แยกออกจากกันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่เราพบผงตะไบทองแล้วครับเยอะนะครับ นี่เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยนะมีกระจายอย่างที่เราทราบนะครับว่า สองสามเก้าสองเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านพบพระกำแพงแล้วก็ นะครับใส่ลำเรือมาเลยนะครับ จำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งจุดที่เราต้องเจอ เนี่ยครับเนื้อพระนะครับเวลาซูมเข้าไปลึกๆนะครับผิวจะไม่แตกนะครับกลุ่มดำๆนี้เป็นลักษณะแร่นะครับ นะครับ เราเห็นธรรมชาติของผิวนะครับก็คือ เวลาซูมเข้าไปลึกๆเนี่ย ผิวจะเหมือนผิวหินอ่อนนะครับพื้นหินอ่อนเมื่อกี้เจอผงตะไบทองแล้วนะครับ นี่นะครับ พวกแร่ ดำๆนะครับเยอะแยะนะครับจะเป็นกลุ่มเหล็กไหลไพ่ดำหรือเป็นแร่ หินดำนะครับก็เป็นไปได้นะครับ แต่กลุ่มนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้เป็นกลุ่มแร่เหล็กที่แม่เหล็กดูดได้สูงนะเพราะว่า เราเห็นกันแล้วนะครับว่าแต่ละองค์เนี่ยล้มมาอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ดูธรรมชาตินะครับ บางตำแหน่งนะครับก็มีตำแหน่งที่เป็นลักดำลงอยู่นะครับ ส่วนบริเวณนะครับ ช่วงที่เป็นขอบพระ ก็มีกลุ่มที่เป็นผงวิเศษอยู่เช่นกันเดี๋ยวเราดูอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้นะครับเนื้อขาวนะครับ ลักษณะแก่ปูนนะครับเป็นหนึกแกร่งนะครับ ผิวนะครับจะแห้งแตกลายสังคโลกนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะ เกิดเป็นรากผักชีซุ้มนะครับมีลักษณะหดม้วน พิมพ์เจดีย์พิมพ์นี้นะครับทรงชะลูดนะครับผมเคยออกคลิปไปแล้วนะครับ ในคลิปนั้นเขียนว่าเป็นต้นแบบพิมพ์เจดีย์นะเพราะลักษณะการแกะพิมพ์นะครับ น่าจะเป็น ช่วงแรกๆเลยนะครับแล้วก็ เนื้อพระนะครับก็แกะไปทางแกะปูนด้วยนะครับ และนี่เห็นลักษณะของน้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบผิวนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งเนี่ยจะตรงกับพระในช่วงต้นๆก่อนท่านเป็นสมเด็จ ก่อนมีน้ำมันตังอิ้วนะครับ ผิวแห้งแตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพระในช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีที่แตกอ่อนที่มีเส้นเกศานะครับ แล้วก็มี ประมาณหินดินเขียวอยู่บริเวณนี้นะครับนะครับ นะครับเนื้อก็มีหดนะครับซุ้ม หลังพระก็มีรอยแตกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะเนื้อเนี่ยจะคล้ายกับพระ กรุทับข้าวนะครับ ที่สุโขทัยนะครับ ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ การหดของซุ้มนะครับอย่างที่บอกครับว่าหดตั้งแต่แรกผมเคยทำคลิปทดสอบให้ดูนะครับ ผสมดีๆเนี่ยบางทีกดออกมาปุ๊บหดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการเซตตัวนะครับของ นะครับ มวลสารนะครับของปูนก็ดีนะครับ ของ ส่วนผสมอื่นก็ดีที่อยู่ ในองค์พระนะครับ ให้ท่านดูธรรมชาตินะครับดูด้านหลังนะครับ เนี่ยจะมีลักษณะผิวสังขยาอยู่ครับนี่คือพระที่หนึกนะครับ หนึกปูนเลยนะครับหรือลักษณะรูพุนปลายเข็มนะครับเนี่ยอยู่ทั้งองค์แต่ออกไปทางผิวสังขยานะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ และด้านข้างที่เป็นรอยตัด จะเห็นเป็นรอยแยกเหมือนรอยที่เป็นแบบปูนที่มันกร่อนออกมานะครับ เนี่ยรอยปูไต่แล้วเราเห็นเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติที่เห็นนะพระที่ลักษณะกลุ่ม หนึกแกร่งนะครับแก่ปูนหนึกแกร่งเนื้อขาวเนี่ย นะครับสิ่งที่จะพบก็คือลักษณะผิวสังขยา อันนี้นะครับตรงรอยแตกนะครับเราก็พบมวลสารนะครับ มีอยู่นะครับ เป็นทองนะครับ หรือว่าอยู่แบบธรรมชาติมากนะครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับตรงนี้บริเวณนั้นนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ตั้งใจที่เราจะให้เราหาดูได้ง่ายเนี่ย การใช้กล้องกำลังสูงเนี่ยก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่สามารถช่วยนะครับในการแยกแยะได้นะครับ แต่เราก็ต้องดูทุกรูปแบบแล้วครับนะฮะ อันนี้ถ้าได้ดูนะครับได้จำดูสภาพเนื้อนะครับ นะครับเนี่ยลักษณะรูพุนนะครับ มีมวลสารอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะน้อยนะครับ นี่ดูอีกองค์หนึ่งครับ นะครับองค์นี้นะครับก็องค์ที่เกศเอียงนะครับลักษณะผิวนะครับ เป็นลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คือมีผงวิเศษอยู่เยอะมากครับกระจายมากนะครับจริงๆลักษณะองค์พระนี่พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ลักษณะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการแตกลายสังคโลกเล็กน้อยด้วย นะครับแต่ว่าผิวเนี่ยถูกปกคลุมนะครับ ด้วยเนื้อ คราบน้ำปูนนะครับที่มาที่ผิวนะครับเราจะเห็นลักษณะแตกลายสังคโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านในองค์พระนะครับบอกกันเลยว่าสีขาวนะครับองค์นี้ นะครับชัดเจนนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับบริเวณนี้ นะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ จริงๆในองค์พระก็จะมีพวกกลุ่มก้อนที่เป็นดินสอเหลืองก็จะมีนะครับ อันนี้ ก็มีกระจายอยู่ในองค์พระอยู่นะครับ แล้วก็ ผิวนะครับ ก็จะมีผง ผงช็อกนะผงวิเศษอยู่เยอะนะครับ เวลาเราดูนะครับ นะครับ ต่างๆนะครับเนี่ยกระจายอยู่เต็มองค์พระ นี่นะครับ กลุ่มผงวิเศษ ส่วนพระเช่นเดียวครับ เวลาเราซูมลึกๆเนี่ยเราก็จะพบความมันวาวนะครับ เป็นลักษณะฟิล์มนะครับ เคลือบ นะครับ อันนี้ก็จะมี เห็นพระกำแพงซุ้มกอ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่ทั้งองค์นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กล้องกำลังสูงเนี่ยเราก็ดู นะครับได้หลายๆองค์ประกอบอย่างเงี้ยเราพบลักษณะความมันวาวที่เป็นลักษณะฟิล์ม และเราก็เจอผงตะไบทองเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ ขยายสุดๆเลยเพิ่งจะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ นั่นเป็นแร่เหล็กนะครับ บางท่านก็ว่าเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ เพราะไม่ได้มีลักษณะของสนิมนะครับ เงินวาวอยู่อันนี้ก็ใช่นะครับ ที่อยู่กลางจอนะครับ บางทีจะสะท้อนออกเป็นสีออกขาวม่วงนะครับ ก็มี นะครับ เพราะแสงจาก อินฟรากล้องนะครับที่ฉายไปนะครับ ไฟกล้องนะครับ ก็ทำให้สะท้อนแสงก็ดูง่ายนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเส้นเกศานะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับ ต้องลึกจริงๆนะครับถึงเห็น เอาละครับ เราก็ไม่ทราบว่าเป็น ของท่านใดนะครับ นะพระมีธรรมชาติที่สวยงามดูด้านหลังบ้างครับ มีลักษณะความหนึกอยู่นะครับ แล้วก็มีองค์ประกอบจริงๆแล้วสีเนี่ยนะครับขององค์พระเนี่ย สีเนี่ยออกไปทาง กายศาสตร์นะครับ แต่ผิวเนี่ยยังไม่ได้หยาบแบบเนื้อกายศาสตร์นะครับ แต่ออกไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็มีกลุ่มผงวิเศษอยู่เยอะมากนะครับ กระจายอยู่เต็มองค์ แร่เหล็กมีน้อยนะครับ มีน้อย ในนี้สองนี้เราเจอบ้าง ส่วนอันนี้นะครับ เหลืองๆนี่เป็นลักษณะแบบยางไม้นะครับ มีอยู่ นะครับอันนั้นกลุ่มแร่เหล็กนี้นะครับเนี่ยเป็นลักษณะบางทีก็เจอเป็นลายตะข่ายนะครับ นี่นะครับลักษณะ ลายนะครับ คือพวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมันตังอิวเคี่ยวเนี่ยก่อนนี้มันก็มีเคี่ยวผสมกับ พวกยางไม้ด้วยนะครับ หลายท่านก็จะเจอลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นก้อน แร่เหล็กเลยนะครับที่มีนะครับ แต่จริงมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เลยนะเพราะนี่เราขยายใหญ่นะจริงเล็กมากนะ เล็กแบบถ้ามองไม่เห็นเลยนะครับ ก็ต้องถือว่า มีองค์ประกอบนะครับหลายอย่างเนี่ยน่าสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผิวสวยงามนะครับเวลาซูมลึกๆเนี่ย เราก็จะพบลักษณะของผลึก ที่มาปกคลุมผิวเอาไว้นะครับ และเนื้อจะไม่แตกเลยครับเนี่ยนะครับ บางทีดูเหมือนลายพื้นหินอ่อนที่ผมพูดย้ำมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ เพราะนี่เป็นจุดสังเกตเวลาดูกำลังสูงด้วยนะครับ มันเราดูหลายองค์ประกอบนะครับ อันนี้มาดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ครับองค์นี้มีซิลิคอน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียม สิบเอ็ด นี่ครับเหล็ก ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับ เนี่ยแม่เหล็กแรงสูงเรา สี่พันห้าร้อยเก้า สามารถทดสอบนะครับ เหล็กที่มีอยู่น้อยมาก ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็ยังตรวจพบแต่จริงๆต้องจุดตรวจทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับนี่เราตรวจ สอง จุดเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับในการตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นพระที่เป็นลักษณะเนื้อใกล้เคียงกันนะครับ พบนะครับธาตุซิลิคอนที่มาจากดินนะมาจากกลุ่มว่านนะครับผงเกสรเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แคลเซียมจากปูนตะขอย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเหล็ก ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด โอ้โหน้อยมากนะครับ เนี่ยหลักๆเราเป็นสามคีย์นี้นะครับ ส่วนธาตุจริงๆที่เจอท่านจะเห็นกราฟด้านล่างผมพูดเสมอมีเยอะนะครับ ก็ยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ เสียสละนะครับนำพระนะครับมาให้ได้ชมนะครับสวยงามมากนะให้ส่องนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นวิทยาทานให้กับผู้รับชมนะครับนี่ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้อย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราด้วยครับสวัสดีครับ